ทีนี้มีทรัพย์เพื่อราชพลี นี่เป็นภาษาโบราณ ถ้าเป็นอย่างสมัยไทยปัจจุบันนี้เราก็เรียกว่าเพื่อเสียภาษี เมื่อก่อนนี้อะไรอะไรก็สำเร็จอยู่ที่พระราชา เดี๋ยวนี้ระบบการปกครองมันก็ เปลี่ยนแปลงไปจนถึงกับว่ามีรัฐบาลในนามของพระราชา หรืออะไรก็สุดแท้แต่ก็ต้องมี ผู้ที่ทำหน้าที่อย่างพระราชา และทุกคนก็ต้องมีทรัพย์สมบัติเพื่อบริจาคเป็นราชพลี เช่นการเสียภาษีทั้งหลาย แต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะเสียภาษียังจะหลบภาษียังจะโกงภาษียังจะอะไรต่างๆกันอีกมากมาย นี่เรียกว่าไม่ตั้งใจจะประพฤติ ให้ตรงตามคำสอน เมื่อยังมีคำว่าเพื่อจะมีทรัพย์เพื่ออติถิพลี คำนี้ฟังดูก็แปลกคำว่าอติถิพลี เพื่อแขก ที่มาบ้านเรา คำว่า ติถินั่นแปลว่าวัน คือเวลาที่กำหนดไว้ อติถิแปลว่าไม่กำหนดวัน ก็คือแขกนั่นเอง แขกมาบ้านเราเมื่อไรเรารู้ไม่ได้มันไม่มีกำหนดวัน นั้นผู้ที่มาบ้านเราไม่มีกำหนดวันนี่ก็เรียกว่า ติถิ อติถิก็คือผู้ เรียกว่าอติถิคือผู้ที่มาไม่กำหนดวัน เราต้องมีทรัพย์สมบัติตั้งไว้ เพื่อประโยชน์แก่ผู้มาบ้านเราไม่กำหนดวันคือแขกนั่นด้วย นี่ขอให้คิดดูสักหน่อย ว่าพระพุทธเจ้าทรงประสงค์อย่างไร จึงทรงบัญญัติ ว่าให้มีทรัพย์ อยู่ส่วนหนึ่งสำหรับจับจ่ายในการต้อนรับแขก ซึ่งสมัยนี้คงจะไม่มีใครคิดนึกกันนักว่าเป็นหลักธรรม ว่าถึงมีว่ามีความสำคัญถึงกับที่จะเป็นหลักธรรม แต่โดยเหตุที่เราเคารพ การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เราจึงถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นหลักสำคัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องหยิบขึ้นมาพิจารณา ว่าทำไมเราจึงจะต้องมีทรัพย์สมบัติสำหรับใช้ในการต้อนรับแขก เช่นเดียวกับที่เราจะต้องมีไว้ใช้กินเองเลี้ยงครอบครัวและเสียภาษีเป็นต้น เรื่องแขกไปมานี่ คนที่คิดหยาบๆก็คงจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีความหมายอะไร แต่พระพุทธเจ้าคงจะไม่ทรงมองอย่างนั้นเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ จึงทรงยกขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องแต่โบราณกาล ว่า ถือกันมาเป็นหลักว่า ไอ้แขกนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นตัวการแห่งความวินาศหรือเป็นตัวการแห่งความเจริญ ได้เหมือนกัน จนถึงก็มีคำกล่าวในนิติคำสั่งสอนแต่โบราณโน้นว่า ถ้าเราต้อนรับแขกดีแขกก็จะเอาสิริมงคลมาให้ ถ้าเราต้อนรับแขกไม่ดีแขกก็จะขนเอาสิริมงคลในบ้านเรือนนี้ไปจนหมดสิ้น คำพูดอย่างนี้ท่านหมายความว่าอย่างไรขอให้ลอง ไปพิจารณาดูกันเองอาตมาอยากจะสรุปความแต่เพียงว่า เราประพฤติผิดต่อบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับเรา เราจะต้องได้รับผลร้าย ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอไป ที่ควรจะเจริญมันก็ไม่เจริญ แล้วมันกลับ เสื่อมเสีย หรือกลายเป็นเรื่องเสื่อมเสียไปอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราต้อนรับแขกผู้มาหา มาสู่เรือน ด้วยความระมัดระวังกันอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะต้องนึกไปถึงว่า จะต้องมีแขกที่ดีแล้วก็ต้อนรับให้ดี แขกที่ไม่ดีเราก็จะหาทาง ป้องกันหรือจะไม่ต้อนรับ มันก็ล้วนแต่เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์ อยู่เสมอ ที่มาพูดนี้ก็เพียงแต่ ก็มุ่งหมายเพียงแต่ขอให้ท่านทั้งหลาย หยิบเอาเรื่องของคำว่าแขก หรืออาคันตุกะที่ไปมาหาสู่นี้ ขึ้นมาพิจารณา ในฐานะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง อย่าได้ทำเล่นๆผิวๆเผินๆไม่ค่อยจะ เอาใจใส่ทำให้ดีที่สุด เหมือนที่แล้วแล้วมา หรือที่กำลังกระทำอยู่ โดยความไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการ รวมความว่าทรัพย์นั้นมีไว้สำหรับเพื่อใช้จ่าย เกี่ยวกับ แขก ผู้มาเยี่ยมเยียน มาพัก อาศัยด้วย แล้วก็มีคำว่าเพื่อปุพพเปตพลี คือทรัพย์นี้จะต้องจ่ายเพื่อ ประโยชน์แก่บุคคลบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ข้อนี้คงจะรวมอยู่ใน คำว่า เป็นการสืบสกุลไว้อย่างมั่นคง เมื่อนึกถึงบุคคลผู้ตายไปแล้วก็จะต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่บุคคลเหล่านั้น การทำอย่างนั้นจะเป็นไปเพื่อ การดำรงไว้ซึ่งสกุลวงศ์ อย่างมั่นคง